بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่รักครับ กลับมา ศึกษา และวิเคราะห์ ความเป็นมาของประเทศลิเบีย เพื่อที่จะได้เข้าใจถึง ถึงเบื้องหลัง ของพัฒนาการของการปรากฏขึ้นมาของ รัฐชาติมุสลิมสมัยใหม่ประเทศนี้ และ หลังจากการโค่นล้ม กอดดาฟี ในช่วง วิกฤตการณ์ของอาหรับสปริง ก็นำมาซึ่งสงครามกลางเมือง และเราจะได้เข้าใจถึงทิศทางและและดูว่าลิเบียจะไปสู่ จุดลงเอยอย่างไร และ จะมีผลอย่างไรต่อประชาชาติมุสลิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อโลกอาหรับ เราได้ได้ ศึกษาเรื่องลิเบียไปในตอนที่หนึ่งแล้วในครั้งนี้จะเป็นการวิเคราะห์เรื่องลิเบียในตอนที่สอง ลิเบียเนี่ย ในช่วง ต้นของศตวรรษที่ยี่สิบ และเมื่อศตวรรษที่ยี่สิบก็จะมาสู่หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ซึ่งเป็นการระเบิดขึ้นมาของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และการเกิดขึ้นมาของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้น เราก็ได้วิเคราะห์กันมาใน ใน ใน หลายๆคลิปการศึกษาของเราที่เกี่ยวกับเรื่องโลกมุสลิมแล้วว่าที่ผมได้บรรยายมาตลอดว่า คนทั่วไปอาจจะศึกษา ที่ไปที่มาของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หรือมองว่าเป็นการ ผงาดขึ้นมาของ มหาอำนาจในยุโรปในยุโรปตะวันตก และต้องการแย่งชิงอำนาจและก็การแบ่งขั้วกันระหว่างฝ่ายพันธมิตรกับฝ่ายอักษะหรือการผงาดขึ้นมาของเยอรมนีและก็ฝ่ายพันธมิตรนั้นไม่ต้องการอะไรอะไรก็ว่าไปหรือเรื่องของ ในยุโรปตะวันออกที่มีผล จากปัญหาของเซอร์เบียอะไรอย่างเป็นต้น แต่ในการศึกษาของเรานั้นในความใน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 ปัจจัยหลายด้าน นั่นก็คือโลกตะวันตกนั้น ซึ่งแต่เดิมนั้นเป็นคริสเตนดอม หรือเป็นคริสตจักร แต่คริสตจักรนั้นก็จะ เป็นไรเวลหรือว่าคู่แข่งของรัฐอิสลาม คู่แข่งของรัฐคอลิฟะห์ ไม่ว่าจะเป็นรัฐคอลิฟะห์ในในสมัยอุมัยยัดหรือรัฐคอลิฟะห์ในสมัยอับบาซียัตและรัฐคอลิฟะห์ใน รัฐคอลิฟะห์อุมัยยัดในสเปน พวกเขาเป็นคู่แข่ง อันนำไปสู่การก่อสงครามครูเสด และในสงครามครูเสดครั้งที่สามหลังการพ่ายแพ้ต่อสุลต่านซาลาฮุดดีนอันไอยูบี นักรบครูเสดเหล่านี้และก็ปัญญาชนชาวตะวันตก ปัญญาชนในคริสตจักร ก็ได้พากันครุ่นคิดว่า เหตุใดพวกเขาจึงพ่ายแพ้แก่มุสลิม เหตุใดพวกเขาจึงพ่ายแพ้แก่สุลต่านซาลาฮุดดีน และข้อสรุปก็คือโลกตะวันตกหรือว่าคริสตจักรนั้นล้าหลังกว่าโลกมุสลิม ไม่ว่าจะเป็นการล้าหลังในเรื่องของวิทยาศาสตร์ เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความก้าวหน้าทางการทหารแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองอันเนื่องจากการค้า ความมีระเบียบวินัยของบ้านเมืองซึ่งต่างจากยุโรปในยุคกลางเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงมีความลงเอยที่ว่าเขาจะต้องทำให้พระศาสนจักร นั้นก้าวหน้ากว่ารัฐอิสลามก้าวหน้ากว่ารัฐของคอลิฟะห์ หรือก้าวหน้ากว่าอุมมะฮ์อิสลาม แต่สิ่งนี้จะเป็นไปไม่ได้หากผู้คนยังคงเคร่งครัดต่อคริสตศาสนา จึงมีความจำเป็นที่จะต้องสลัดคริสตศาสนาทิ้งไปจาก จากดินแดนตะวันตก แล้วก็ เมื่อเมื่อสลัดคริสตศาสนาทิ้งไปแล้วก็จะเกิดสุญญากาศทางความคิดสุญญากาศทางศรัทธา พวกเขาจึงจำเป็นจะต้องหาบางสิ่งบางอย่างมาทดแทน พระศาสนาจักรมาทดแทน คำสอนในคริสตศาสนา ดังนั้นพวกเขาจึงเห็นว่าไม่มีอะไรดีไปกว่า แนวคิด อุดมคติและโลกทัศน์ของโลกสมัยคลาสสิก ของพวกกรีกและโรมัน ซึ่งถือว่าเป็นบรรทัดฐานที่ ยากยิ่งที่จะหาอารยธรรมของชนชาติใดมาเทียบได้ แต่ว่า จิตวิญญาณของ โลกทัศน์และก็แนวคิดแบบคลาสสิกนั้น เป็น เป็นแนวคิดและจิตวิญญาณแบบไร้ศาสนา ไร้ศรัทธาในธรรมะ และไม่เชื่อในโลกหลังความตายเป็นพวกวัตถุนิยม และเป็นพวกที่ ที่ที่ ยกย่อง ธรรมชาติอารมณ์ตัณหาความปรารถนาของมนุษย์เป็นหลัก แต่ว่าโดยมีหลักจริยธรรมเป็นตัวจัดกรอบ เพื่อไม่ให้สูญเสียดุลยภาพจนเกินไป ดังนั้น เมื่อเมื่อเขาพบ สิ่งที่จะนำมาทดแทน คำสอนใน พระศาสนจักรแล้ว ก็จึงเป็นการปูทาง ไปสู่การที่จะทำให้ชาวยุโรปนั้น เติบโตขึ้นมาเป็นเอทิส เป็นคนที่ไร้ศาสนาไร้ความเชื่อ เป็นเซกูล่าเป็นผู้ที่ยกย่องชีวิตทางดุนยา มากกว่าชีวิตในชะรีอะห์มากกว่าชีวิตในพระธรรมบัญญัติ ดังนั้นสิ่งที่จะมาทดแทนหลักอะกีดะห์ในคริสตศาสนา ก็จึงต้องเป็นหลักอะกีดะห์ใน ในวัฒนธรรมและอารยธรรมแบบคลาสสิกของกรีกและโรมัน นั่นก็คืออะกีดะห์ ว่าไม่มีสิ่งใดสำคัญยิ่งไปกว่ามนุษย์คือ humanism และก็ อะกีดะห์ที่สองก็คือ naturalism หรือว่า มนุษย์จะต้องดำเนินไปตามธรรมชาติของเขา โดยไม่มีกรอบของ ธรรมะไม่มีกรอบของศาสนา มาเป็นมาเป็นอุปสรรค และโดยมีจริยธรรมแบบกรีกเป็นตัวจัดกรอบเพื่อไม่ให้ดูเลวร้ายจนเกินเกินไป ทุกวันนี้สังคมสังคมโลกโดยเฉพาะยิ่งในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ กำลังประสบกับปัญหาของการที่ คนรุ่นใหม่ มีทิศทางไปสู่การเป็น liberal liberal คืออะไร ก็มาจากอะกีดะห์ที่ที่พวกตะวันตกนำเข้ามาแทนคริสตศาสนา เป็นหลักอะกีดะห์ของพวกกรีกและโรมัน ที่ว่ามนุษย์นั้นจะต้องจะต้องโลดแล่นไป ด้วยความเสรีอย่างสูงสุดโดยไม่มีโดยไม่มีอุปสรรคและก็เงื่อนและโซ่ตรวนของธรรมะใดๆมาขัดขวาง ไม่มี ไม่มี ลำดับ ชั้นของการเคารพ ไม่มีความผูกพัน ที่ล้ำลึกระหว่างครูอาจารย์กับศิษย์ ระหว่างบิดามารดาและเครือญาติ ไม่มีไม่มี รูปแบบชัดเจนว่าของเพศ เป็นต้น เพศสภาวะจะพังงาดขึ้นมาและเพิ่มขึ้นมาอย่างมากมาย จากความเป็นลิเบอรัล นี่คือคือสิ่งที่มาเพราะฉะนั้น เราต้องจินตนาการว่ายุโรป ซึ่งดื่มด่ำอยู่ในคริสตศาสนานั้นอยู่ๆจะให้มาเป็นลิเบอรัลอย่างทุกวันนี้ ก็ต้องใช้เวลา นั้นในในกระบวนการของเรเนซองส์นั้นสองสามสามร้อยปีของเรเนซองส์นั้นก็เพียงพอที่จะค่อยๆปูทาง และทำให้ยุโรปก้าวพังงาดขึ้นมาสู่การเปิด เปิดศักราชใหม่เปิดมิติใหม่นั่นก็คือนำโลกเข้าสู่ สมัยใหม่ ในศตวรรษที่สิบหก และศตวรรษที่สิบเจ็ด โลกตะวันตกก็เข้าสู่การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ และศตวรรษที่สิบแปดโลกตะวันตกก็ ค้นพบ หรือว่ารู้แจ้ง ในเรื่องทางดุนยาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภาษาโบราณไม่ว่าจะเป็นวัตถุโบราณไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ของสัตว์ต่างๆ และอื่นๆทั้งหมดเรื่องของชั้นชั้นดินชั้นบรรยากาศพวกเขารอบรู้ไปทั้งหมดและศตวรรษที่สิบเก้าพวกเขาจึงได้ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงวิธีการผลิตสินค้า เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรม สามารถที่จะผลิตสินค้าไม่ว่าจะเป็นผ้าหรือภาชนะ สิ่งต่างๆเนี่ยในราคาที่ถูกกว่าและรวดเร็วและจำนวนมากกว่าและเข้ามาตีตลาดและทำลาย การผลิตของโลกมุสลิมซึ่งเคยเป็นโลกที่ผลิตสินค้าส่งออกเป็นหลัก และนั่นคือนำมาซึ่งการล่มสลายของเศรษฐกิจในโลกมุสลิม ดังนั้นดังนั้นในตอนนี้เองจึงพบว่า โลกตะวันตก จึงได้ ตั้งอยู่บนบรรทัดฐานเดิมก็คือ ความเป็นอริกับอิสลาม เพียงแต่ในยุคกลางนั้นความเป็นอรินี้ขับเคลื่อนไปด้วย ศรัทธาในในคริสตศาสนา แต่ตอนนี้พวกเขาเป็นชาวยุโรปที่เป็น atheist ไม่มีศาสนาเป็นชาวยุโรปที่เป็น secular ในศตวรรษที่สิบเก้า เป็น secular ก็คือมุ่งเน้นดุนยาเป็นหลัก พวกเขาออกล่าอาณานิคมทำให้ ทำให้ไม่มีมลทินและความหม่นหมองไปยังตัวพระศาสนจักรว่าเป็นศาสนาแห่งการเผยแพร่ด้วยคมหอกคมดาบและกระสุนปืน แต่ในกองทัพและกองเรือของพวกล่าอาณานิคมที่ออกไปล่าอาณานิคมในในภาพลักษณ์ของคนเป็น secular และเป็น atheist นั้น ก็มีบรรดามิชชันนารี ติดตามไปด้วย และในอดีตที่ผ่านมาในโลกนี้ไม่เคยมีไม่เคยมีคริสตชน ในจีนในฟิลิปปินส์ในอินเดียในแอฟริกายกเว้นในอาบิสซิเนียอย่างเดียว แต่โดยการ colon colon colonialism หรือการล่าอาณานิคมนี้ ก็ทำให้เกิดเพิ่มจำนวนของคริสตชนขึ้นมา พวกเขาสูญเสียคริสตชนในยุโรป กลายเป็นผู้คนในยุโรป และยุโรปก็สูญเสียตัวตนจากการเป็นคริสเตนดอมหรือพระศาสนจักร กลายเป็นชื่อที่เป็น ชื่อที่เป็น atheist ชื่อที่เป็น secular ก็คือยุโรป หรืออุรุวะก็คือดินแดนแห่งอารยชน แต่ ผู้คนในยุโรป ก็ยังคงสืบทอด mission หรือภารกิจและพันธกิจเดิมก็คือ เป็นอริกับอิสลาม ดังนั้น การ เข้ามาการ เข้ามาของ ของออตโตมัน ในดินแดนลิเบียเป็นครั้งที่สองเนี่ย ก็ทำให้ มหาอำนาจในยุโรปนั้น เกิดไอเดียว่า เหตุใดเราจะต้องล่องเรือไปไปล่าเมืองขึ้นในมาลากา ไปล่าเมืองขึ้นในยอกยาการ์ตา เพื่อที่จะทำลายชะรีอะห์เพื่อที่จะขัดขวางความเคร่งครัดของมุสลิมทั่วโลก ในเมื่อลิเบียเนี่ยอยู่ตอนใต้ของ อิตาลีอยู่ทางตอนล่างของกรุงโรมศูนย์กลางแห่งพระศาสนจักร เราก็ควรที่จะ ล่าอาณานิคมและยึดครองลิเบีย ดังนั้น จึงเกิด จึงเกิด ผู้คนในลิเบียก็ทราบ ทราบว่า กองทัพอิตาลีที่มาเนี่ย แม้จะเป็นแม้จะคนอิตาลีดูแล้วไม่ได้เคร่งครัดในคริสตศาสนาอะไร พวกเขาใช้เวลาหกวันแบบดุนยาและเพียงวันที่เจ็ดก็ไปสวดมนต์ในโบสถ์เพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่พวกเขารู้ดีว่าคนเหล่านี้เป็นลูกหลานของนักรบครูเสดนั่นเอง และคนเหล่านี้ไม่ว่าจะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาเชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อพระเจ้าพวกเขาก็ยังคง รังเกียจศาสนาอิสลามอยู่ดี และในการ <coughs> ในในการตั้งรับกับการล่าอาณานิคมหรือการเข้ามายึดครองของอิตาลีนี้เองนั้น อุลามาจากแอนจีเรีย ก็จึงได้เป็นผู้ที่ก็คือซัยยิดอัสซัยยิดมุฮัมมัดอิบนุอาลีอัสซัยยิดมุฮัมมัดบุตรของอาลีแห่งอัสซานูส ผู้เป็นผู้ตั้งตารีกัตอัสซานูซีหรืออัสซานูซียะขึ้นมา โดยไปตั้งที่เมืองมักกะ ไปค้นคิดว่าเราทำอย่างไรจึงจะรับมือกับ กับมหาอำนาจของพวกลูกหลานนักรบครูเสด ที่มายึดครองเราในในมิติใหม่ในภาพลักษณ์ที่เป็นคนเอทิสไม่มีศาสนา ในภาพลักษณ์ที่เป็น secular มุ่งเน้นดุนยาเป็นหลัก แต่พวกเขาก็มายังภารกิจและภารกิจเดิมก็คือ ยับยั้งการใช้ชะรีอะห์ และทำและก็วางระบบการศึกษาที่จะให้ผู้คนนั้น รู้สึก ดื่มด่ำและก็ชื่นชมใน วิถีตะวันตก และกลายเป็น คนรุ่นใหม่ที่เป็นชนชั้นสูงในในดินแดนมุสลิม ภายหลังเอกราช ที่จะเข้ามาแบกรับภารกิจและพันธกิจในการปกครองประเทศแทนคนรุ่นเดิม ที่เติบโตมาจากการศึกษาแบบอิสลามแต่คนรุ่นนี้จะเป็นผู้ที่เติบโตมาจากการศึกษาแบบตะวันตก และก็ดื่มด่ำตะวันตกและชื่นชมตะวันตก เราจึงได้เห็น ปัญหาที่เกิดขึ้นในตูนิเซียเป็นต้น ตูนิเซียยิ่งในยิ่งห้าทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ สี่สิบ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ในช่วงเวลานี้เราจะไม่ได้เจ็ดสิบ เราจะพบว่าผู้นำตูนิเซียเนี่ย ไม่ต้องการให้ผู้คนถือศีลอด มีการขึ้นป้าย ว่าว่าอามันซอลิฮาตจงทำอามันซอและซอและนั้นก็คือ ทุ่มเทชีวิตไปในโรงงานอุตสาหกรรมทุ่มเทชีวิตไปในไร่นากสิกรรม ไม่ใช่ทุ่มเทชีวิตไปยืนละหมาดตะรอแวะอย่างยาวนานและกลางวันถือศีลอด ด้วยร่างกายอิดโรยและก็กระหายน้ำในในดินแดนทะเลทรายอย่างนี้ เพราะฉะนั้น <coughs> ในเคสของลิเบียเนี่ย สิ่งที่ทำได้คืออุลามะจึง ที่ ซัยยิดมุฮัมมัดอิบนุอาลีอัสนูซีจึงไปตั้งหลักอยู่ที่มักกะฮ์ แล้วก็ดีไซน์ออกแบบว่าการจะรับมือกับการละอาณานิคมของลิเบียนี่ไอ้ของอิตาลีควรจะเป็นอย่างไร จะได้ดีไซน์รูปแบบของตะริกัตเพื่อจะทำการญิฮาดนี้ขึ้นมา ก็คืออัสนูซียะห์ โดยมี concept ว่าผู้นำของตะริกัตนี้ จะต้องเป็นซัยยิดหรือลูกหลานท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนอาเลมชาวอัลจีเรีย ผู้ได้เดินทางไปมักกะฮ์ ได้ก่อตั้งกระบวนการซานูซีขึ้นมา เพื่อรวบรวมผู้คนเด็กหนุ่มทั้งหลายและก็นำพวกเขามาตัรบียะห์นำพวกเขามาขัดเกลา นำพวกเขามา เป่าจิตวิญญาณแห่งแห่งการญิฮาด เป่าจิตวิญญาณแห่งการการที่จะได้เสียสละทั้งทรัพย์สินและชีวิต ฟิซบีลิลลาห์ ลิอิกอมะตุดดีนวัดดาวละห์ วะลิตัตบีกอัชชะรีอะห์เพื่อที่จะได้สถาปนา ผืนแผ่นดิน ที่ได้รับการดูแลโดยคอลิฟะห์ หรือผู้จะเป็นผู้แทนของอัลเลาะห์ตะอาลาบนหน้าแผ่นดิน แล้วก็ ดำรงการวะอิกอมะติสศอลาตและดำรงการละหมาด นอบน้อมตนต่ออัลเลาะห์ตะอาลา แล้วพวกท่านจึงได้รวบรวมผู้คนและก็และก็หลังจากที่ได้คิดดีไซน์ตาริกัตซานูซีขึ้นมา รวบรวมผู้คนขึ้นมาแล้วก็ให้เป็นกลุ่ม อิควานหรือ Brotherhood หรือกลุ่มพี่น้องในตาริกัตนี้ และสร้างพลังขึ้นมาเพื่อรับมือกับการครอบงำและการยึดครองของโลกตะวันตก อันจะสามารถ ที่จะยับยั้งการแผ่ขยายของ ของอำนาจของพวกลูกหลานนักรบครูเสดเหล่านี้ แม้ว่าจะเป็นลูกหลานนักรบครูเสดเหล่านี้จะเป็น atheist และจะเป็น secular ก็ตาม จากนั้นจึงจะสามารถที่จะฟื้นฟูอิสลามขึ้นมาในสังคมลิเบียให้ได้ หลังจากที่ได้ถูก กระทบกระเทือนจากการยึดครองของพวกอิตาลีมาระยะหนึ่ง ท่านจึงได้มองดูว่าถ้าอย่างนั้นในประเทศลิเบียเนี่ย ดินแดนตรงไหนในลิเบีย จากด้านนี้ชิดมาทางตะวันออกชิดมาใกล้อียิปต์ หรือด้านนี้ชิดไปใกล้อัลจีเรียหรือทางด้านตอนล่างที่ใกล้ไปยังทะเลทรายซาฮาราใกล้ไปยังชาดไนเจอร์และมาลีนั้น ตรงไหนจึงจะเหมาะที่จะใช้เป็นอัลกออิดะห์หรือว่าฐานที่มั่น ในการตัรบียะห์และฐานที่มั่นในการที่จะตั้งอัลรอบาตหรือว่าที่ระดมพล ท่านจึงไปเลือกเอาดินแดนเซเรนิกา ซึ่งอยู่นอกอาณาเขตอาณานิคมทางตะวันตกเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่า แม้อิตาลีจะเข้ามายึดลิเบีย แต่คนเหล่านี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ยึดไปทั้งทั้งประเทศเนื่องจากว่าเขาก็จะไปยึดไปตั้งที่ว่าการอำเภอ ในที่เราที่ว่าการอำเภอแต่ละแห่งก็จะมีอิตาลีอยู่สามคน ที่เหลือก็จะจ้าง คนลิเบียพื้นเมือง เข้ามาหรือว่ามีคนจาก โคโลนีหรืออาณานิคมของเขาที่ฝึกฝนมาเป็นทหารของอิตาอิตาลีนานแล้ว เข้ามาเป็นเป็น เป็นเจ้าพนักงาน เพราะฉะนั้นจะมีอิตาลีสามคน ที่จะดูแลเพราะฉะนั้นเขาก็จะปกครองเฉพาะในพื้นที่ที่มีประชากร ไม่ได้ไปยังเขตที่ยังเป็นทะเลทรายหรือเป็นดินแดนของเบดูอินเคลื่อนย้ายกันอยู่ เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่า ไซเรนิกานี้อยู่นอก เขตปกครองอยู่นอกเขตอิทธิพลของอิตาลี นั่นหมายความว่ายังเป็นดินแดนที่บริสุทธิ์อยู่ ผู้คนยังใช้ชีวิตเหมือนกับ เหมือนกับสังคมอิสลามในในช่วงศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ด้วยซ้ำแน่นอนแม้ว่าในช่วงศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด จะเป็นช่วงเวลาแห่งการการเสื่อมของโลกมุสลิม ความเสื่อมที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปี ที่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหลุดมือไปจากเรา แล้วก็ความ ความ มีอัจฉริยภาพทางปัญญา และวิสัยทัศน์ของเราก็ได้เสื่อมโทรมลง อันเนื่องจากวิกฤตหลายประการ อันนี้ต้องเข้าใจว่าเราต้องเข้าใจผลของสังคมศาสตร์ ไม่ใช่ว่าโลกมุสลิมเราไม่ได้ไปมองปัญหาทางสังคมศาสตร์ทางเศรษฐศาสตร์ ทางภูมิศาสตร์แล้วเราก็มานั่งว่าเอ๊ะทำไมเราจึงตกต่ำจากวิทยาศาสตร์ ทั้งหมดเนี่ยมีผลกระทบต่อกันและนี่ด้วยเหตุนี้เองโลกตะวันตกจึงมุ่งไปทำลายเส้นทางการค้าของโลกมุสลิมก่อน เส้นทางการค้าของสายไหมคือทางบกและเส้นทางการค้าทางทะเลคือเส้นทางสำเภา เพื่อจะให้โลกมุสลิมทั้งหมดตั้งแต่ติดพรมแดนจีนมาจนถึง ถึงในโมร็อกโกเนี่ย ยากจนลง และความยากจน จะทำให้พวกเขา ตกอยู่ภายใต้ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่ทรุดโทรมบ้านเมืองทรุดโทรม โรงเรียนมัดรซะห์สถานศึกษาทรุดโทรม มัสยิดทรุดโทรม ตลาดทรุดโทรม กำลังทรัพย์ที่ผู้คนจะนำมาแต่งเนื้อแต่งตัวรักษาความสะอาดเมนเทนเรื่องต่างๆทรุดโทรมลงทั้งหมด และผู้คนก็จะเริ่มเสียขวัญกำลังใจเพราะ การที่ขาดความ รุ่งเรืองทั้งหลาย จากนั้นก็จะส่งผลไปสู่ภูมิปัญญาในทุกๆด้าน ไปสู่วิสัยทัศน์ในด้านต่างๆไปสู่ความเฉียบแหลมในการที่จะวิเคราะห์และมองประเด็นปัญหาต่างๆโดยเหตุนี้เองจึงทำให้อุลามะที่เกิดขึ้นมาในช่วงเวลานั้น ไม่สามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลง และความสดใสกระปรี้กระเปร่าของโลกตะวันตกที่กำลังพังอาจขึ้นมา อย่างเช่นตัวกรณีกรณีตัวอย่างก็คือเมื่อตะวันตกได้ ได้นำเครื่องพิมพ์ออกมาเพื่อผลิตหนังสือ จากที่มีหนังสือไม่กี่ พันเล่ม ในยุโรปที่เรามักจะพูดเสมอว่าอัศวินก็อ่านหนังสือไม่ออกเจ้าของปราสาทอ่านหนังสือไม่ออกเป็นอันสิ้นสุดลงจากมีหนังสือไม่กี่พันไม่กี่หมื่นเล่ม ในยุโรปมีหนังสือเป็นสิบห้าล้านเล่ม และไปสู่ห้าสิบล้านเล่มในเวลาอันรวดเร็ว พวกเขานั่งอยู่หน้าเตาผิงตลอดเวลาฤดูหนาว สี่เดือนหกเดือนแปดเดือน และอ่านหนังสือมากมาย หนังสือที่เกี่ยวกับผีเสื้อใน ในแอฟริกาเกี่ยวกับ พันไม้ในในหมู่เกาะในอินโดนีเซียเกี่ยวกับผู้คนทั่วโลกเพราะฉะนั้นเกิดความประเทืองปัญญามากมายในขณะที่ในโลกมุสลิม ยังคง คัดลอกหนังสืออยู่ซึ่งทำให้จำนวนหนังสือมีอยู่น้อยและด้วยเหตุนี้เองสัดส่วนของ illiteracy หรือการไม่รู้หนังสือจึงกระจายไปทั่วโลกมุสลิม เรา ได้ พรรณนาและศึกษาเรื่องราวของลิเบียมาตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่า เชค อัสซัยยิดมุฮัมมัด บุตรของอาลีอัสซานูซีได้ได้ไปที่มักกะฮ์และก็ได้ดีไซน์ออกแบบตาริกัตแห่งการญิฮาด เพื่อจะรวบรวม อิควานหรือว่ากลุ่มพี่น้อง ที่จะให้ไบอะห์สัตยาบันที่จะ ที่จะเสียสละทรัพย์สินและชีวิตเพื่อที่จะ ที่จะขับไล่อิตาลี และก็ฟื้นฟูอิสลามขึ้นมาในสังคมลิเบีย เพราะฉะนั้นเราผมก็กำลังพรรณนาให้เห็นว่า เหตุใดลิเบียจึงตกต่ำลงเพราะว่าความตกต่ำนี้กระจายไปทั่วโลกมุสลิมอันเนื่องจากหนึ่ง สอง สามที่ได้พรรณนามาใน บทเรียนเรื่องลิเบียครั้งที่สองวันนี้และอินชาอัลลอฮ์เราจะกลับมาศึกษาเรื่องลิเบียอีกในตอนที่สาม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์